สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้ามื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนูผัดแตงกวาใส่เนื้อหมู ใส่มะเขือเทศแซ่บๆเฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เฮาสิใส่ในมื้อนี้ก็สิมี เนื้อหมู บักแตงกวา มะเขือเทศ กระเทียม บักพริกสด ผงปรุงรสหรือว่ารสดี น้ำตาลทราย ผงชูรส ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำปลา แล้วก็น้ำมันพืชเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั้นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาบักแตงกวามาหั่นเตรียมไว้ การหั่นนี่เฮาก็สิหั่นแบบเฉียงๆ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆตามที่เฮาต้องการเฮามักแบบใดเฮาก็หั่นแบบนั้นเลยเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาบักเขือเทศมาหั่นเตรียมไว้สำหรับบักเขือเทศที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นบักเขือเทศแบบหน่วยใหญ่เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณสองหน่วย บักเขือเทศที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิหน่วยใหญ่แน่แม่อันดาก็สิหั่นให้มันเป็นหกชิ้นต่อหนึ่งหน่วยเนาะค่ะ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาเนื้อหมูที่เฮาซื้อมามาหั่นเตรียมไว้ เนื้อหมูที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นหมูเนื้อแดง เนื้อหมูตอนใหญ่ๆที่แม่อันดาซื้อมามื้อนี้แม่อันดาก็ซื้อมาในราคาแปดสิบห้าบาท มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่แค่ครึ่งเดียว หมูตอนนึงอันนี้แม่อันดาก็สามารถเฮ็ดกับข้าวได้สองเมนูเลยเนาะค่ะพี่น้อง แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาบักพริกสดกับกระเทียมที่เฮาเตรียมไว้ใส่ลงไปในครก หลังจากนั้นเฮาก็สิตำแค่พอหยาบ เพราะแต่ว่าเฮาเตรียมวัตถุดิบไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ ใส่น้ำมันพืชลงไปจักหน่อยนึง หลังจากที่น้ำมันพืชเริ่มร้อนจักหน่อยแล้วแม่อันดาก็สิเอาบักพริกสดกับกระเทียมที่เฮาตำไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิผัดสิคั่วให้มันพอหอม สำหรับขั้นตอนนี้เองแม่อันดาก็สิใส่ไฟกลาง คันแม่นว่าเฮาใส่ไฟแห้งหลายบักพริกของเฮามันก็สิไหม้ได้เนาะค่ะ เพราะแต่ว่าบักพริกสดกับกระเทียมของเฮาเริ่มหอมเริ่มเหลืองได้ที่จักหน่อยแล้ว แม่อันดาก็สิเอาเนื้อหมูที่เฮาเตรียมไว้ใส่ลงไป เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิผัดต่อไปอีกจักหน่อยนึง ขั้นตอนนี้แม่อันดาก็สิเร่งไฟเพิ่มขึ้นอีกจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง เพราะแต่ว่าเฮารู้สึกว่าเนื้อหมูของเฮาเริ่มสุกจักหน่อยแล้ว แม่อันดาก็สิเอาบักแตงกวากับบักเขือเทศที่เฮาหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิผัดต่อไปอีกอย่าให้กระทะของเฮาไหม้เนาะค่ะ แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิปรุงรสด้วยผงปรุงรสหรือว่ารสดี แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียว ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลาจักหน่อยนึง เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิใส่น้ำตาลทรายลงไปประมาณสองช้อนชา แล้วก็ตามด้วยผงชูรสประมาณหนึ่งช้อนชา หลังจากนั้นเฮาก็สิผัดส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน สำหรับการเฮ็ดผัดแตงกวา คันแม่นว่าพี่น้องผู้ใดต้องการให้มันมีน้ำเพื่อที่จะมีน้ำไว้ราดข้าวก็สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปนำก็ได้เนาะจ้า หลังจากที่เฮาผัดส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิใส่ซอสหอยนางรมลงไป สำหรับซอสหอยนางรมมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณเจ็ดช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิผัดส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเฮาก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าพอดีแล้วเฮาก็สิปิดแก๊สแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดเนี่ยค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ